นู้นคนหนึ่งที่อยู่ตรงนี้
ผักสวยไหมครับ โอ้ นี่ อันนี้ผัก นี่ผักชีก็มีครับนี่มาดู เบิ่งกันพี่น้อง ผักชี ผักชีผักคะน้า นี่ ผักขนงคะน้าอู้ คะน้าสวยมาก อู้ ว้าว ว้าว ผักสวยป่ะพี่น้อง ผักสวยผักสวย ผักสวยบรรยากาศบ้านนานะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศเลย
ว่าปีใหม่เมื่อแล้ว
เออ มูกินเหล้ากับปีใหม่หมดแล้วแฟนคลับพี่ดิวล่างถ้วย
เขาจะลากออก
มูมากินนั่นมูมากินเหล้าปีใหม่หนีเมดพี่น้องขวดก็ได้เก็บ ถ้วยก็ได้ล่าง <laughs> คักกระดอนะครับ ว่าเป็นอย่างเฮานี่มันรับจบอยู่แล้ว อืม กัน
จอย ที่มันกูกูเนี่ยเลย ว่ากินน้ำไม่กิน ว่าคนแห้งเหมือนว่า
เนี่ยสะอาดเลยเห็นไหม
อันว่าว่าพอกูพอกู
สะอาดทุกใบเห็นไหม เนี่ย น้ำเย็นดีดี มากินข้าวบ้านคนบ้านก็ต้องล้างถ้วยพี่น้อง เลิศเลิศเลิศ ต้นหม้อ หม้อต้มไก่ อันคนกินต้มไก่ไปกรุงเทพแล้ว หอยหมอ มุกกินต้มไก่ไปแล้ว อันนี้หมอหุงข้าวพี่น้อง หม้อหุงข้าว ชุบ ปิดซอฟ ช้อน อันนี้มีดปาดคอไก่ด้วยนี่ มีดปาดคอไก่พี่น้อง
รอยเลือดยังค้างอยู่
แมน หอยเลือดยังข้างอยู่ อุ้ยคือสิได้บุญข้างนอนลงดิวนี่ไหม ได้บุญมากเลยเด้ โมกินเหล้าปีใหม่เบิ้งไว้เด้อครับ นี่แหละเขาเป็นคนหลับศพ เขาเป็นคนหลับศพเอง รับจบเมื่อวานเด้อพี่น้อง พูนทั้งเหล่าไปเซ้นไว้ รับจบทุกอย่าง เย่ เห็นไหมครับ กระทะ
อ่าเคลียร์สถานที่
แล้วก็ แล้วก็เคลียร์สถานที่ เป็นไงครับ เป็นตะลุยไปหนาบอ นี่ แล้วก็อันนี้ก็เทน้ำไว้ ไว้แซ่ ต่อไป
<laughs> มือหลอกบอ
บอนี่ มองมุมมุมนี่มืดบอ
เดะสับไอ้ขาวทุกมุมเลยไปดู
นี่โอเคเลย คอนทราสต์ไหมลูก ที่จะโดด หอมมานี่เร็ว เร็ว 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 เอามานี่แหม เย้ เย้เลย เย้เอาถือนี้ให้พ่อเดียวถือนี่ก่อนโอเค โอเค เย้ ยิ้มหน่อยเออ แป๊กแป๊กไหนหนูได้ใส่รองเท้าไหม ชุดเลิศมา มา มา อู้ อู้อู้ มาเร็วเร็วเร็ว นี่นะ
นี่สวย
ทอดไอ้ลูกดิเนี่ย มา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 
มา
อุ้ย
เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำแล้ว
ยี่ นี่ หดน้ำผักพี่น้อง นี่ ชุ่มๆเลยอากาศดีๆ
ว้าเราผักน้ำดีค่ะ
จริงผักน้ำแห้ง เนี่ยเอาเอาผักกาดไปกินพี่น้อง เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอาผักกาดไปกินด้วย เฮ้ย
ถามยาโลกที่ละลูกค่อยๆเก็บ
นี่เด็ดเด็ดไปลูก เออเดี๋ยวเอาผักกาดไปกิน
จ้า
เพราะว่าไอ้ไอ้นุชไอ้เขามีงัวอยู่ไอ้ บ้านไอ้บุ๋มแหมเออ
อืม ยาโลกเดี๋ยวถ่ายพอเดียวบักลาถือไว้ให้พอเดียว
เดี๋ยวโลกเพื่อโลกมา อ่ะถือ
ลาถือไว้
ถือถือดีๆหนูจับอย่างนี้อ่ะถือให้พ่อเดียว
ถือดีๆ
ถือไว้โอเคพี่ ทุกคนมาดูผักดี สวยไหมหอม ถ่ายติดน้ำหอมด้วยลูกมันถึงจะได้เหลือ อู้ อาหอมมันนี่อาหอมถือ ถือนี่ ถืออย่าไปทิ้งถือค่ะ ถือไว้โอเค เนี่ย ปื๊ดบอกมี่บ้านพี่ดิวหนึ่งสอง หอมขึ้นไหม
หอมขึ้นวะเนี่ย
ไปข้างหน้าลูก ขึ้นไหมมานี่นะ กอดดีๆ